อันนี้ลูกสาวเนี่ยมาเล่นละครมาพอพ่อติดคุกปุ๊บเล่นละครเดินมาพูดว่าคุณพ่อเนี่ยก็จำคุก1 ปีนะคะพ่อเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับการเมืองของไทยมากเช่นนโยบายต่างๆที่มีประโยชน์ที่ดีให้กับประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนี้และคุณพ่อเนี่ยการที่น้อมรับในคำวินิจฉัยของศาลนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์การเมืองของไทยเหมือนกันซึ่งอินี่โง่ไม่หยุดค่ะคุณโง่ไม่หยุดค่ะคุณมาพูดยังไงว่าพ่อฉันได้สร้างประวัติศาสตร์นะติดคุกคนแรกนะเป็นนายกคนแรกที่ติดคุกนะ
อืม
ภูมิใจ
เออ
เธอจะเอายังไงอะขึ้นเรือไปตายที่ญี่ปุ่นเหรอ
ตรงไหน เออ อืม
หรือหนีไปตายเอาดาบหน้าเหรอ
คือไม่ใช่น้อมรับคือมันจำนนจำนน
เธอไม่ มันจำนนจนตรอกเลือดเข้าตา
จำนนด้วยหลักฐาน อืม
และที่สำคัญที่เมื่อวานนี้ตอนไปสิงคโปร์อ่ะไม่ได้แวะสิงคโปร์นะจริงๆต้องลงสิงคโปร์เพราะสมชายกับเยาวภารอที่นั่นจ้ะ
อืม อืม
คือทางนี้เรียบร้อยแล้วไงทางนี้เรียบร้อยแล้วก็ถึงไปลงสิงคโปร์ไม่ได้น้อมรับไม่ได้สร้างประวัติศาสตร์อะไรเลยไม่ได้เป็นฮีโร่ไม่ได้องซานซูจีเพราะนั้นไม่ต้องไปโบกมือก็ขึ้นรถไปเลยนะคะโอ้ไม่มาค่ะโอ้ไม่มาค่ะ
อืม
คน สร้างละครแปลกๆ พูดทำไมก่อนแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็กลับใช่ไหมคะแล้วก็กลับไปนะคะนี่ก็กลับไปนี่พ่อเขาก็ไปแล้วก็เริ่มต้นนั้นหนึ่งวันนี้นะคะแล้วก็กันยายน พ่อเขากับฉันนะถ้าฉันติดคุกพ่อเขากับฉันก็ออกพร้อมๆกันนะ พร้อมๆกันก็ออกมาตีกันต่อ
อื
<laughs> ตีกันต่อ
ม